sami queue Xiaomi đây là bo cốt <laughs> ngân mà liếp rồi. <laughs> ปิไปไปไปมาไปไปทำนะทำนะไอ้รถเนี่ยอ่ค่อยๆถ่ายโยงยางมาเลยเออคือมืดใจเถอะไั้อไเงี้แล้วไปชอปปิ่งแด้ตอนนี้แล้วนากิเจียเองไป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 ห้างได้ เออมาเด <phin reforms> ้อมาเด้อมาเด้อไปโอ๊ยตอนนี้กำลังยู่ในสติกตกอัลโต้โบเมนซาวตำรวจโบเมนซาวทหารโบเมนซาวธนาคารกรสิบุหักซาวพนักงานพิถอยเนี่ยบอสโอ้เสียบตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ อ okay. ่ะเจ๊เ hmm. ช so you know, oh, no. ้อปปิ้งนะบัดนี้เดี๋ยวมาในเจ๊เอ้ยเยวเฮาเยวเฮาอันเฮาไปยิงแว่นก่อนเอาแหละอันนี้นะอื้อเอาเลยเด้อได้ตัวใหญ่นะนี่ไงตัวใหญ่างใน30เออเอาดิไปไปอปสิเอายงอีกบัดนี้อนี่ๆกระเป๋างาม งนี่งดูเบิ่งดูอันไีนจะทำได้เมื่อนี้เงินออกเนาะเท่ากับแบว่าออกแล้วเท่ากับเอเฟนเตฟฟี่เงินออกมื่นี้เวิรมื่อนี้มันผสมอไมันจะซื้อย่างยางเนี่ยยัง มีซื้อ,อยังก็ซื้อเด้รู้อ,อหมดแล้วชอบแล้วก็ตังหมดยังเอ,เอาเอ่อเอาแล้วไงนั่นน่ะเอาแล้วเนี่ยเอเเอกินแล้วเปไ็นอะไรกินแล้วเปไ็นอะไรน้วก็แซ่บ ใช่ใช่ใายคนโอ้ยไหลแต่วะโอ้อ้อบบากหลยังบบบเฮยเอ็ดวะยังเออยังเงยงัวยังบไดจไป ตอนนี้ก็ซื้อปิ้งเรียบร้อยแล้วปิดกุญจิตายเขาเนี่ยก็จะขายปิดปิดจะปิดปิดจบกิฟตรงนี้บายบายตามเดยเด้อ